ตอนนี้ครับผมอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี หรือเรียกสั้นๆว่าด่านช่องเม็กครับ เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผมเห็นญาติธรรมหลายท่านครับ ที่อยากจะเดินทางมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แต่ไม่ทราบว่าจะเดินทางมาได้อย่างไร คลิปนี้ครับ ผมก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่บขส.ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ขับรถตู้ ไปคุยกับพี่น้องขับรถสองแถว รวมถึงรถบัสรถนอนรถ VIP ครับ รวมถึงค่าโดยสารทั้งหมดครับ ถ้าจะเดินทางมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ต้องเดินทางมาอย่างไร และเสียค่าใช้จ่ายอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปดูกันเลยครับ คิวรถที่สามารถมาลงที่บขส.ช่องเม็กได้เนี่ยคือหลักๆแล้วมีจังหวัดไหนบ้างครับ กรุงเทพมาช่องเม็ก
ใช่ค่ะกรุงเทพมาช่องเม็ก
มีใช่ไหมครับ
เทพมาช่องเม็กแล้วก็โคราชมาช่องเม็กค่ะ ของโลตัสพิบูล
อ๋อ
จะถึงตรงนี้เลย
หลักๆก็คือจะมีกรุงเทพช่องเม็กโคราชช่องเม็ก
ค่ะ
จังหวัดอื่นมีอีกไหมครับ
สุรินทร์บุรีรัมย์
กรุงเทพช่องเม็กโคราชช่องเม็กสุรินทร์ช่องเม็กบุรีรัมย์ช่องเม็ก เพราะว่าผมดูตามป้ายนี่มีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์
ถ้าระยะสั้นจะเป็นของรถตู้นะคะ จะเป็นของโลตัสพิบูลทัวร์นะคะ จะยิงตรงมาตรงนี้เลย
นี่คือโลตัสพิบูลทัวร์เนาะนี่นะครับบริษัทโลตัสพิบูลทัวร์นะครับนอกเหนือจากนี้มีบริษัทอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีบริษัทเดียว
ใช่ค่ะบริษัทเดียวค่ะ แต่ถ้าถึงอุบลก็ต้องนั่งรถตู้มาลงที่บขส.ช่องเม็ก
อ๋อ นั่นหมายความว่าไม่มีบริษัทอื่นเนี่ยญาติธรรมหรือว่าผู้ที่อยากจะเดินทางมาก็สามารถยิงตรงไปที่อุบลราชธานีได้ เลยหลังจากนั้นก็ต่อรถจากอุบล
ค่ะ มาลงที่บขส.ช่อง
มาลงที่บขส.ช่องเม็ก
ค่ะ
อ๋อ ก็ระยะทางห่างกันประมาณ100กิโล
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม คือตอนนี้นะครับก็จะมีบริษัทเดียวนะ ก็คือโลตัสพิบูลทัวร์นะครับที่จะสามารถยิงตรงมาได้เลยที่บขส.ของตำบลช่องเม็ก ก็จะมีกรุงเทพ นครราชสีมา ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นี่นะครับ เบอร์โทรก็จะนี่เลยครับ
มีทั้งของกรุงเทพแล้วก็ของช่องเม็กนะคะ
อ๋อก็คือช่องเม็กไปที่กรุงเทพก็ได้ ช่องเม็กไปที่โคราชก็ได้
ได้
ช่องเม็กไปที่ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ได้
ได้
นี่ครับเบอร์โทรครับ ทั้งไปทั้งกลับมาได้หมดครับท่านผู้ชมนี่ครับอัตราค่าโดยสารใช่ไหมครับต่างกันยังไงครับ V24 V32 แล้วก็ป.1
อันนี้จะเป็นรถนอนรถชั้นเดียวค่ะ ถ้า 672 ก็จะเป็นรถ VIP เหมือนกันแต่เป็นรถ2ชั้นนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นรถป.1 ธรรมดา แต่ว่ามีแอร์มีห้องน้ำเหมือนกันค่ะแต่เบาะมันจะแคบลงมานิดนึง
อ๋อ อ๋อโอเคก็ตามนั้นครับก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านนะ ราคาก็จะอยู่ประมาณเฉลี่ยเลย900 700แล้วก็600นะ
ถ้า 800 นี้จะอยู่ที่ 5 โมงเย็นนะคะ ถ้า 600 จะ 11 โมง แล้วก็บ่าย 3 ครึ่ง ถ้า 6 โมงเย็นก็กับ 8 โมงครึ่งก็จะเป็น 576 บาทค่ะ
โอเคก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นรอบตรงนี้8โมง11โมง
ใช่
บ่าย3 17โมงอ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ตามนี้เลยค่ะ
นี่ครับนี่คือเวลาการเดินรถระหว่างช่องเม็กกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเวลาตามนี้มี8โมงครึ่ง5โมงครึ่งบ่าย3ครึ่ง5โมง15แล้วก็18นาฬิกาครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากนะครับคือเมื่อกี้พี่ชายท่านแนะนำว่าจากช่องเม็กไปอุบลก็มีด้วยรถตู้สามารถไปซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย
100 บาท
แล้วพอรถตู้ลงไปที่อุบลเนี่ยสามารถต่อไปไหนได้อีกบ้างครับพี่พอจะทราบไหมครับ
ไป ไปได้ทุกจังหวัดเลยไป เครื่องบินไปรถไฟไปรถทัวร์ไปทุกจังหวัดเลยครับ
อ๋อ
ทั่วประเทศนะครับจาก
คือผมเข้าใจคือผมไม่เคยไปอุบลแต่งั้นผมก็เข้าใจว่าถ้าผมจากช่องเม็กเนี่ยผมนั่งรถตู้ไปลงที่อุบลเนี่ยสามารถเดินทางด้วยเครื่องบิน
เครื่องบินรถไฟ
รถไฟ
ครับ
รถทัวร์
รถทัวร์ครับผม
ไปได้ทั่วประเทศ
ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับสาธุด้วยนะครับสาธุด้วยผมมาทำเส้นทางการเดินทางให้กับญาติโยมที่อยากจะมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ
โอ้ครับผมได้บุญได้หลายพี่
ครับผมสาธุครับรถตู้จากช่องเม็กไปที่อุบลนี้ค่าใช้จ่ายปรับ
100 บาท
100 บาท
มีตั้งแต่6:30ถึง6 โมงเย็นมีทุกชั่วโมงครับ
เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้า
จาก6:30 ครับ
6 โมงครึ่ง
คันแรกครับไปถึง6 โมงเย็นมีทั้งวันเลย
ไปถึง6 โมงเย็นมีทั้งวัน
ครับผม
6 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง
จะเดินทางชั่วโมงครึ่ง
เดินทางชั่วโมงครึ่ง
ครับไม่เกินชั่วโมง40ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ นี่ครับเมื่อกี้เป็นโลตัสพิบูลทัวร์ที่สามารถยิงตรงไปตามจังหวัดทางภาคอีสานแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ
สถานการณ์
ส่วนตรงนี้เป็นยิงตรงเข้าอุบลเพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลและสามารถเดินทางต่อด้วยเครื่องบินหรือรถไฟหรือว่ารถประจำทางได้เลยครับคันผมสิถามว่ารถประจำทางนี่คันเฮาอยู่จังหวัดใดก็สร้างนี่แล้วเวลาเฮาขี่รถประจำทางมาลงที่บขส.อำเภอเมืองอุบลแล้วบัดนี้เฮาสิต่อรถอย่างมากครับมาที่ซองเมก
รถตู้ครับ
รถตู้จากอุบลมาซองเมกระยะทางห่างกันประมาณ90 กิโล
ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณจักบาทไอ้
100ครับ
นั่งรถตู้มา100 นึงเวลารถตู้ออกนี่มีประมาณจักโมงครับพอจักโมง
เที่ยวแรกนี่สิมาถึงนี่7:30ครับ เที่ยวแรกมา
อ๋อ คือเสมีรถตู้อยู่แล้ว
ครับ
รถตู้ที่อยู่บขส.อุบลนี่
ครับมาถึงนี่เที่ยวแรกนี่7 โมง7 โมงครึ่ง
อ๋อเที่ยวแรกมาฮอดนี่คือ7:30
ครับ
นั่นก็แสดงว่าระยะทางห่างกัน100 กิโลนี่ก็สิออกประมาณ6 โมง 7 โมงแหละอยู่ทางอุบล
แม่นครับ
อ๋อ
ประมาณ6 โมงเช้า
แล้วก็สายสุดก็สิบ่ช่วงบ่ายซะเนาะสักบ่ายโมงบ่เกินบ่าย 2บ่าย 3เนาะมาฮอดนี่เนาะโอเคอ้ายขอบคุณหลายๆด้วยครับอันนี้คือบขส.ตำบลช่องเม็กนั่นว่าครับอ้ายแล้วคันเฮามาฮอดบขส.ช่องเม็กแล้วนี่เฮาก็สิเหมารถคันสีน้ำเงินจังซี่นี่แม่นบ่นี่สีน้ำเงินจังซี่ทุกคันนี่ก็คือรับเหมาจากช่องเม็กไปที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์คือกัน
ไปที่กันครับ
อันค่าใช้จ่ายเป็นจังไดครับ
ไป เที่ยว300ครับ
รอบหนึ่ง300
ครับ
ไปจากคนครับ
ถ้าคนก็สร้างเครื่องบินเลยเมา หมอลำ
อ๋อก็คือเหมาจากบขส.ช่องเม็กนี่
ครับผม
ไปบ่อน้ำพระอินทร์300 จากคนก็สร้างขอแต่ว่านั่งได้ท้องแถวนี่แม่นบ่อ๋อแล้วไอ้เวลารถออกนี่ครับตั้งแต่จากโมงฮอดจากโมงครับไอ้
300 คือว่าทางมีคนนี่ไปเลยครับเขาบอกเลย
บอครับหมายความว่ารถนี่สิมาประจำอยู่นี่นี่ประมาณไอ้จากโมง9 โมงบ่ฮอด5 โมงแลงบ่หรือจังไรที่ว่ามีรถ standby อยู่บขส.ครับ
ผมมาตั้งแต่ตี 3ผม
โอ้อยู่นี่
ครับผม
ตี 3ฮอดจากโมงไอ้
หอด3 โมงแลง
โอ้ถ้างั้นผมก็สิหมายความว่ารถสีน้ำเงินยังสิเป็นรถเหมานี่คันญาติโยมหรือว่าท่านผู้ชมนี่อยากมากก็คือ standby ตั้งแต่ตี 3
ครับผม
ฮอด5 โมงแลงเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ซุมือเนาะบ่มีวันหยุดเนาะ
บ่มีวันหยุด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ขอบคุณครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นรถสองแถวนะเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับพี่ที่ขับรถสองแถวนะก็สามารถเดินทางมาที่ตำบลช่องเม็ก ก็มาลงที่บขส.ได้เลยแล้วก็สามารถเหมารถสองแถวนะท่านผู้ชมนี่ฮะรถสีน้ำเงินจอดก็อยู่นี่นะครับเมื่อกี้พี่ชายท่านบอกว่า standby ตั้งแต่ตี 3ไปจนถึง5 โมงเย็นก็สามารถเหมารถจ้างค่ารถก็ประมาณ300 บาทนั่งกี่คนก็ได้นะนี่ครับเป็นรถสองแถวก็นั่งถ้าดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะนั่งได้กันอยู่สัก10 คนนี้สบายๆนะ10 คนสบายๆถ้าจะแออัดหน่อยก็สัก15 คนนี้ก็น่าจะได้นะอาจจะยืนหน่อยหรือว่านั่งข้างหน้าตอนนี้ผมอยู่ที่บขส.ตำบลช่องเม็กนะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ